สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้คนเลี้ยงหมูจะ ขอนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับ การล้างทำความสะอาดฟาร์มหมูเรา ในฝั่ง สี่สิบเจ็ด หน่อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อเรื่องราวหรือว่าข้อมูลที่ผมนำเสนอต่อไปนี้ จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ ทำอาชีพในการเลี้ยงหมู นะครับ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะ ข้ามไปดูฝั่ง สี่สิบเจ็ด นะครับ ฝั่งโน้นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้าของการจับหมูฝั่ง สี่สิบแปด สักแป๊บนะครับ หลังจากที่เรา จับหมู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คัดหัว ไปแล้วหนึ่งรอบ เนาะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ เพื่อนๆ วันนี้ก็ ยี่สิบแปด นะครับ ก็ ตอนนั้นก็เหลือหมูมาอยู่ที่ สี่ร้อยหนึ่ง ตัว ส่วนวันนี้นะครับเพื่อนๆ ช่วงเช้ามืด ตอนตีสามนะครับเพื่อนๆ ก็มีการจับหมูชุดใหญ่ ของฟาร์มเราฝั่ง สี่สิบแปด อีกหนึ่งชุดนะครับเพื่อนๆ อีกหนึ่งรอบ ก็ตื่นมารอกันตั้งแต่ ตีสองห้าสิบ ก็มาเตรียมน้ำ เตรียมเครื่องดื่มให้กับทีม จับหมูนะครับ เพื่อ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับ ผู้ร่วมงานนะครับเพื่อนๆ ส่วนยอดที่จับไปนะครับ เมื่อคืนนี้ ก็เพศผู้ ทั้งหมดเลยเหลืออยู่ในฟาร์มแค่เหลือแค่ห้าตัวเพื่อนๆ ตอนนี้เนาะ เหลือเพศผู้ในฟาร์มอยู่ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ ยอดรวมก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองตัว นะครับ ทั้งฟาร์มเลยเพื่อนๆ หนึ่งร้อยสี่สิบสามตัว แล้ว คืนนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ มีคำสั่งมาอีกเช่นเดิมนะครับเพื่อนๆ จะมีการจับหมูช่วง ตีสามอีกเพื่อนๆ คืนนี้เนาะวันที่คืนของวัน เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เพื่อนๆ ก็จะมีการจับหมูอีกชุดหนึ่งของฟาร์มเรา น่าจะเกือบหมดอะเพื่อนๆ เดี๋ยวอยู่ ยอดที่เขาอัปเดตอีกทีเนาะ เดี๋ยวผมก็จะนำเสนอต่อไป นะครับ ตอนนี้ก็ส่วนมากก็จะเหลือแต่เพศเมียนะครับ ยอดรวมก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตัว นะครับ เดี๋ยวคืนนี้ หลังจากที่ ยอดสรุปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวผมก็จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ ทราบข้อมูลต่อไปด้วยนะครับส่วน เรื่องราวที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ก็คือการ คืบหน้า ของการล้างทำความสะอาดฟาร์มหมูฝั่ง สี่สิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปดูครับ ตอนนี้เราก็ล้างถัง ทำความสะอาดถังอาหารของหมูเรา ไปแล้ว ทั้งหมดเพื่อนๆวันนี้เนาะแล้วก็ปรับแต่งพัดลมด้วย เสร็จไปสองภารกิจเพื่อนๆข้ามมาฝั่ง สี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ เงียบดีจังเลยเนาะเพราะว่าทั้งพัดลมทั้งหมู นะครับก็ พัดลมก็ปิดเอาไว้หมูก็หมดไปแล้ว เพื่อนๆเห็น ความสะอาดแวววาวของ ถังอาหารไหมครับเพื่อนๆอันนี้คือเราล้างทำความสะอาดไปแล้วเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ใช้สกอตไบรท์ นะครับเพื่อนๆใช้สกอตไบรท์ แล้วก็ ใช้แฟบ นะครับ ล้างทำความสะอาด ถูคราบที่เป็น คราบอาหารแล้วก็ฝุ่นละอองที่เกาะ ตามบริเวณโดยรอบ ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในของถังอาหารนะครับ ตอนนี้เราล้างเสร็จเรียบร้อยไปแล้วเพื่อนๆ เห็นไหมครับ สวยงามแวววาว เหมือนถังใหม่เลยเนาะ ส่วนเรื่องของการล้างทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆล้างกันได้ สี่คอกแล้วเพื่อนๆด้านหน้าเดี๋ยวจะพาเดินไปดู ส่วนวิธีการล้างนะครับ วันนี้จะยังไม่ได้นำเสนอ นะครับเพราะว่า เรื่อง เคลียร์หมูที่ส่วนที่เหลือเพื่อนๆก็เลยเย็น แล้วก็ได้มาล้างแบบเร่งด่วนไปได้แค่ คอกสุดท้ายเอง คอกเดียว เพราะว่าช่วงเช้า ก็ไม่ได้ล้างกันเนาะ เมื่อวานตอนตอนบ่ายๆเขาเอาเครื่องมาลงให้เรา นะครับเครื่องล้างล้าว ผมก็เอาเข้ามาเตรียม เอ่อเตรียมถังเตรียมสายยางเปิดน้ำใส่ถังแล้วก็ ลากสายยางสายที่ใช้ฉีดอ่ะฉีดพ่นอ่ะเพื่อนๆเข้ามาไว้ทางด้าน ด้านหน้าฟาร์มหมูเราอ่ะเพื่อนๆผมก็เตรียมพร้อม สำหรับการล้างเอาไว้ก่อนแล้วก็พอดีวันนี้ก็ มีภารกิจเรื่องการทำ ปรับแต่งพัดลมเพื่อนๆเรื่องความตึงหย่อนของสายพานแล้วก็ การได้องศาของมูเล่เพื่อนๆให้จัดจัดปรับให้ มูเล่สองตัวบนล่าง ตรงกัน เพื่อไม่ให้กินสายพานเนาะ แล้วก็เพิ่มความเร็วด้วยอย่างที่ผมนำเสนอในวิดีโอที่ผ่านไปอะ ส่วนวันนี้นะครับนี่คือ ร่องรอยของการ ล้างทำความสะอาดฟาร์มเราเนาะ ในฝั่งของ สี่เจ็ดอ่ะ ก็ผ่านมาได้แล้ว สี่คอกซ้ายขวาเพื่อนๆส่วนเครื่องที่อยู่ด้านหน้านู่น นะครับเครื่องอยู่ด้านหน้า จะเป็นชุดที่เอาไว้ล้าง ล้าวโดยเฉพาะนะครับ ส่วนรายละเอียดของการล้างนะครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอให้เพื่อนๆดูอีกที นะครับในวิดีโอหน้า ส่วนวันนี้นะครับเวลาจำกัด แล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้ไปเบิกน้ำมันจากบริษัทมาเพื่อ เติมให้กับเครื่องล้างล้าวเราเนาะก็ใช้ น้ำมันที่คาอยู่ในเครื่องเพื่อนๆเกรงว่าจะไม่พอก็เลยเร่ง กันใหญ่เลย เร่งล้าง นะครับ วิธีการล้างนะครับเพื่อนๆเอาแบบคร่าวๆก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยว การนำเสนอเรื่องการล้างจริงๆอ่ะผมจะนำเสนอเพื่อนๆอีกที ว่า เราใช้วิธีการล้างแบบไหน นะครับ ก็นี่ก็คือสายยางที่เราใช้อ่ะเพื่อนๆสายยางสีขาวๆเนี่ย มันจะเป็นสายยางแข็งนะครับเพื่อนๆก็ห่อหุ้มเอาไว้ด้วยสายยาง ธรรมดานี่แหละเพื่อไม่ให้ สายเสียหายชำรุด ส่วนนี้ก็คือหัว หัวในการฉีดพ่นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมหยิบให้ดู เดี๋ยวช่วงเวลาล้างจริงๆเดี๋ยวผมจะนำเสนอให้เพื่อนดูอีกทีเนาะ นี่ไงครับนี่คือหัวที่เราใช้ฉีดพ่นนะครับ มันจะแรงมากเพราะว่า เนี่ยเพื่อนๆมันจะออกจากตรงเนี้ย น้ำอ่ะเนาะ ส่วนน้ำก็คือตรงนู้นหัวเล้าอ่ะเพื่อนๆผมตั้งถังเอาไว้สีน้ำเงินเห็นไหม เดี๋ยวจะพาเดินไปดูใกล้ๆดูเพื่อนๆเห็นไหม นั่นแหละ เนาะ เดี๋ยวจะไปดูอีกทีใกล้ๆอันนี้ก็คือ สภาพที่เราล้างไปแล้วสี่สี่คอกเพื่อนๆซ้ายขวาเนาะ ก็ได้มาช่วงบ่ายนี่แหละ ส่วนเรื่องถังอาหารก็ ให้เด็กๆมาช่วย นะครับ มาช่วยล้างทำความสะอาดเนาะเพราะว่ามันจะเป็นงานที่ ไม่ได้ยากอะไรส่วนเรื่องการล้างล้าวนี่ ผมกับพี่สาวก็ช่วยกันล้างนะครับแล้วก็งานนี้ก็ใช้ให้สำหรับ ผู้ที่ มี ประสบการณ์ในการล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ใช้หัวที่ผมนำเสนอให้เพื่อนๆดูเมื่อสักครู่เนี้ย ฉีดพ่น คราบของ มูลอุจจาระหมูเราตามฝาผนังแล้วก็ตามเหล็กแป๊บอะ ตามบริเวณคันกั้นคอกเนี่ยเพื่อนๆใช้ หัวที่ ในการฉีดพ่นอะจี้แล้วก็ ไล่พวก คราบออกไปเนาะเพื่อทำความสะอาดให้มัน เกลี้ยงเกลานะครับเพื่อนๆส่วนพื้นนี่เราก็จะไม่ได้พ่นหรอก เราจะพ่นเฉพาะด้าน ข้าง นะครับแล้วก็คันกั้นคอกพวกนี้เพื่อนๆแล้วก็ผนังด้านข้างแล้วก็ตามบริเวณซอกๆแล้วก็เสาของถังอาหารเนี่ยเพื่อนๆก็จะไล่พ่นหมดเลย เนาะเพื่อความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวเราจะพ่นยาฆ่าเชื้อ แล้วก็อบ ยาฆ่าเชื้อเอาไว้เลยเพื่อรอรับหมูเรา อันนี้คือสภาพที่เราล้างไปแล้วสี่คอก นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องล้างล้างของเราเพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆถึงระบบการทำงานเนาะ เปิดก่อน ก็จะเป็นเครื่อง เป็นเครื่องแบบเครื่องคูโบต้าอะไรอย่างเงี้ยแหละเพื่อนๆนะ นะคูโบต้านะครับ ก็ติดปั๊มตัวนี้ นะครับแล้วก็ดูดน้ำจากนี่ นะครับดูดน้ำจากถังนี้เลยเนาะ ส่วนน้ำที่เข้ามาในถังนี้ก็ ตัวนี้คือที่ดูดออก เนาะเข้าไปที่ตัวแรงแรงปั๊มอะเนาะ ก็จะอัดเข้ามาในสายยางเนี้ย แล้วก็ไล่ไปที่หัวที่ผม ยกให้เพื่อนๆดู ตรงนี้คือน้ำเข้านะครับผมก็เปิดต่อสายยางเข้าไปเติมไปเรื่อยๆแล้วก็ติดเครื่องแล้วก็ ทาง หัวก็ไล่ฉีด พ่นไปตามจุดที่เรา เห็นว่าสกปรกเนาะ ในรายละเอียดเรื่องการล้างล้าวก็จะเป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆก็ ไล่ฉีดพ่นบริเวณที่ เป็นคราบ เป็น รอยเปื้อนทั้งหลายอะที่เกิดจาก เด็กๆเราอะ ในช่วงที่เขา ยังอยู่ในฟาร์มเราอะเนาะ ก็เราก็ไล่ฉีดไล่พ่นทั้งหมดเลยเพื่อนๆ ก่อนที่จะใช้สายยางล้างเล้าอะเพื่อนๆเราก็จะ ใช้สายนี้แหละ น้ำจากอ่างเราอะเพื่อนๆเราก็ ใช้สายยางนี่แหละไล่พ่นเพื่อ นำหน้าไปก่อนหนึ่ง หนึ่งรอบเนาะเพื่อให้ บริเวณที่เราจะฉีดพ่นมีความชุ่มชื้นนะครับเพื่อนๆให้มีความชุ่มชื้นแล้วก็ เกิด รอยคราบอะไรที่เกาะอยู่ เกิดการ พองตัวหรือว่า ร่อนขึ้นมาแล้วก็เอาไล่เอาหัว หัวพ่น นะครับ ไล่ฉีดตามอีกที นะครับก็ไล่จี้หมดทุกจุดเลยเพื่อนๆทั้งเหล็กทั้ง เสา ของ คอกกับคันกั้นคอกกับเพื่อนๆแล้วก็เหล็กแป๊บแนวเหล็กแป๊บอะเห็นไหมมันดูสะอาดขึ้นใช่ไหมครับขาวๆเนี่ย นะครับเราก็ ไล่ฉีดไล่พ่นกันไปโดยรอบเลย นะครับ อันนี้คือสภาพที่เราล้างกันไปแล้วสี่คอก วันช่วงบ่ายนี้ผมก็ได้มาต่ออีก ได้อีกคอกหนึ่งแล้วคอกนี้แล้ว หลังจากที่ผมเคลียร์ฝั่งสี่แปดเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ ปรับแต่งพัดลมอ่ะ ผมทำกันเสร็จแล้วแล้วก็มาช่วยพี่สาวล้าง คอกนี้อีกได้หนึ่งอีกหนึ่งคอกเพื่อนๆส่วนพรุ่งนี้เราก็จะข้ามมาฝั่งนี้ เนาะ แล้วก็ซ้ายขวาไปเรื่อยเลยเหมือนเดิม นะครับไล่พ่นไล่จี้ตามจุดที่เรา เห็นว่าสกปรกใช่ไหมครับเพื่อนๆคนละ คนละมุมเลยเนาะเห็นปะอันนี้คือรอยเดิมที่ยังไม่ได้ล้าง อันนี้คือ จุดที่เราไล่จี้ไล่พ่นแล้วนะครับทั้งเหล็กแป๊บแล้วก็ พวกหัวนิปเปิล เนี่ยอันนี้คือจุดที่เราไล่จี้แล้วเนาะ ก็ยัง มองเห็น เป็นเหล็กแป๊บบ้างเนี่ยฝั่งนี้ยังไม่ได้จี้เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นมีรอยคราบไหม อันนั้นคือจุดที่เราจะต้อง พรุ่งนี้เดี๋ยวเราต่อกันหลังจากที่จับหมูฝั่งสี่แปดแล้ว พรุ่งนี้ไม่อาจจะไม่เยอะเท่ากับ เมื่อคืนตอนตีสาม พรุ่งนี้ตอนตีสามอาจจะไม่ไม่เยอะเพราะว่าหมูเราเหลือแค่ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบสองตัว นะครับเพื่อนๆก็อาจจะ ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ ก็เดี๋ยวก็คงจบ อาจจะไม่เจ็ดแปดโมงเหมือนเหมือนเมื่อเช้าเนาะเพราะว่าเมื่อเช้าต้องสองร้อยหกสิบตัว นะครับก็เลยใช้เวลาหน่อยตั้งแต่ตีสามไล่ยาวมาเลยวิ่งทีเดียวสองคันเลยเพื่อนๆรถส่งขึ้นไปที่ทางล้าวขายเพื่อนๆรถส่งต้องใช้สองคันนะเพื่อนๆวิ่งต่อกันเลยไม่ได้หยุดเลยนะครับ ก็จบไปแล้วเรื่อง ของการจับหมูเมื่อคืนนี้ก็จบไปด้วยดีนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาต่ออีกนิดหน่อยช่วงบ่าย เรื่องการล้างเล้านะครับแล้วก็ข้ามไปเคลียร์ฝั่งสี่สิบแปด เอ่อนับหมูเช็คหมูเพราะว่ายอดไม่ตรงนะครับ เอ่อมี บางเรื่องที่ทำให้ยอดไม่ตรงก็เลยไล่เช็คกันหลังจาก ปรับแต่งพัดลมแล้วก็เลยไปไล่เช็คไล่นับหมูกันอีกรอบ ตอนนี้เรียบร้อยดี ตรงตาม ยอดที่ทั้งจับขายแล้วก็ หมูที่คงเหลือเพื่อนๆก็พรุ่งนี้ก็ดำเนินการต่อในเรื่องของจับหมูอีกชุดนึง นะครับ เดี๋ยว ก็จะมาล้างเล้ากันต่อ นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆความคืบหน้าของการล้างเล้าของฝั่งสี่สิบเจ็ดอะ แล้วก็เรื่องการเตรียมความพร้อมอื่นๆนะให้กับหมูเราในชุดใหม่ที่กำลังจะมา เขาให้ข้อมูลมาแล้วครับเพื่อนๆว่าประมาณช่วงวันที่สิบสี่นะครับเพื่อนๆสิบสี่เดือนหน้า ก็หมูฝั่งสี่สิบเจ็ดจะเข้านะครับชุดใหม่ ก็อีกประมาณครึ่งเดือนนะเรายังมีเวลาแต่ว่าเราทำไปเยอะแล้วใกล้จะจบแล้วเหลือจากการล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็คพวก หัวนิปเปิล ระบบน้ำระบบไฟกก นะครับ เตรียมความพร้อมแล้วก็ พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ อบเอาไว้ เพื่อรอหมูชุดใหม่เรานะครับ ใน วิธีการเตรียมการก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ ส่วนสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบวิดีโอเรื่องราวเกี่ยวกับ ความคืบหน้าการล้างทำความสะอาดแล้วก็เตรียมความพร้อมให้กับ ฟาร์มหมูฝั่งสี่สิบเจ็ด เพื่อรอรับลูกหมูในวันที่สิบสี่นะครับ ผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมูเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาหรือว่า ยา รักษาพยาบาล นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ในการเลี้ยงดู หมูในฟาร์มเรา เพื่อนๆก็สามารถที่จะฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที นะครับ แต่ว่าขอออกตัวก่อนในเรื่องของ ความรู้ที่พอมีจำกัดเนาะถ้าเกิดว่า ติดตรงไหนหรือว่า เอ่อยัง ความรู้ไม่ถึงผมก็ต้องขอเวลาไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็มานำเสนอเพื่อนๆอีกทีเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อเพื่อนๆเรานะครับ ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ